ครับพี่น้อง ตามเคยนะครับผมหลังจากกินข้าวเที่ยงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วแต่เมาหญ้าเข่าต่อแล้วครับพี่น้องตอนนี้ตลกสาวดาวข้างฟ้า ถอดผีเงินล้านกำลังลงไป ก้อนหมูแล้วพี่น้อง ถอดผีเงินล้านกำลังถล่มทลาย หญ้าคือเข่าบู ต้องถามเพิ่นมึงล่ะครับ
สวัสดีค่ะ ก็คือม่วนสมาชิกตะกี้หลายหลายพี่น้องสมาชิกโลกเข่าโลกหญ้าก็หลาย
หายไปใส่เบิดละบาท
อัน มีก็กลับบ้านค่ะกลับอุดร
โอ้
ผมย่อมกับลงกรุงเทพที่นั่นก็ไปอุบล ฉันหมายหัวว่าสุมนี่พี่น้องศัตรูฉันค่ะพี่น้องที่บอกไว้ก่อน
โอ้ศัตรูเลย
แม่มันเฮ็ดบ่สุดกูบ่ถึงมันก็พากันหนีไป อันนี้ไปเนี่ยพี่น้องเนาะการทำงานเนาะค่ะเนาะมันก็มีหลายอย่างหลายแนว แต่ว่าฉันนี่ฉันหนีบ่ได้ค่ะ เพราะฉันไม่หมองไป ไปบ่อึดพี่น้องแต่ว่าเขาเจ้าบ่เอา
เป็นคือว่าเอา
เกียงกระโปดเขาเลยบ่เอาค่ะ
โอ้นี่แหละคนจริงเนาะ
อยู่ในแต่ละนั้น
อยู่ไสก็อยู่ยากละบาด
ค่ะไปหม่องอื่นก็ไปบ่ได้อยู่บ่ได้พี่น้องอยู่ในแต่คณะนี้ล่ะค่ะ อยู่มาหลายหลายหลายฟ้านะหลายปีเนาะ
หลายป่าหลายปีแล้ว
หลายฟ้าหลาย สมัยมารับราคา30,000จนตอนนี้300,000แล้วครับพี่น้อง
ติดโควิดเหลืออยู่200,000 กว่า
อยู่200,000กว่า ค่ะก็มาฟังเพลงเนาะพี่น้องเนาะ เพลงเกี่ยวกับหญ้ายุ่งนี่แหละค่ะว่า
คือดีใช่ไหม
มันเป็นเพลงที่สร้างขึ้นเองค่ะผู้ประพันธ์กับแม่นฉันนี่แหละ ผู้แต่งกับแม่นฉันค่ะ ไม่ได้ว่าแต่งฉันนะคะ ออกจากจิตวิญญาณความเป็นศิลปินของดิฉันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเอาสู่ฟังค่ะอาจารย์กับแต่งกับอยู่นี่ เพลงกับอยู่นี่ค่ะฮะ
ลองให้เพิ่นฟังดูบาด
ทงนาทงนี้ มีหญ้าหลายพันหลายอัน อันนี้คือหญ้านาโน
โอ้
มันบ่โกแต่มันนั่นเมื่อย ลกไปสู่มือ ลกหญ้านาโนแล้วหญ้าหังกา อันนี้นะคือหญ้าหังกาพอแตกขึ้นมา ถึงก็ตะไคร้
โอ้
มาเด้อพี่น้องมาลกซอยกันน้ำหญ้าซอยกัน ลกเขาออกจากหญ้าบ่แม่นลกหญ้าออกจากเขา ลกหญ้าออกจากเขาบ่แม่นลกเขาออกจากหญ้าพี่น้อง มาลกซอยกัน มามือนี้มาเฮ็ดการเฮ็ดงาน ศึกษา ทำนาการทำนา แบบพิถีพิถัน ทำนาให้สุด ขุดให้ถึงเด้อพี่น้อง ถ้าใครอยากลอง ลองลงมาแล้วท่านจะรู้ ทุ่งนาทุ่งนี้ไม่ใช่ของใคร ไม่ใช่ของฉัน แต่ฉันมีส่วนในนั้น คือการทำนาแบบระบบพอเพียง มีงาน มันก็ต้องมีเงิน ถ้ามีเงินก็ต้องมีงาน มาทำการ ลกหญ้าซอยกัน ขอบคุณหัวหน้าที่หางานหาการให้ทำ ขอบคุณน้องแสงพระเอกน้องใหม่ เดินทางมาไกลจากวาปีปทุม สุขใจเหลือหลาย ขอบคุณแรงใจ มวลมิตรมหาชน มีทั้งเขียดเจนา ทั้งอึ่งทั้งเผา อึ่งยาง อึ่ง
เผา
อึ่งยาง อึ่งเผา พร้อมทั้งอึ่งยาง ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณแสงแดดที่ไม่แดดให้เรา ที่วันนี้ไม่มีแสงไวโอเลต ไม่มีแสงธรรมส่องจากฟากฟ้า ขอบคุณมวลเมฆ เมฆาลอย กั้งเกินแสงแดด ไม่ให้มาแผดเผาเรา เราทำงานอย่างสนุกสนาน ลกหญ้าเรื่อยไป ข้อยก็เรื่อยไป เวลาลอย ลกไปทีละน้อยทีละน้อย ลกไปลกมา ข้อยก็สุขใจ ยามมื้อแลง กลับบ้านก็นอนตีพุงถึงเตียง ไม้มะค่าราคา 30,000 วาสนาหลายกว่าหมู่เอสโอ บ่ได้นอนเตียงเหล็ก นอนเตียงไม้มะค่า วาสนาข่อยหลายครับ เอาไปนอนอยู่ในห้อง นอนไปนอนมา หลับอีกที ขอบคุณมวลมิตรมหาชน ชาวนาคนจน แต่ไม่จนในการทำงาน ทำไปเรื่อยๆ ฝากในเด้อพี่น้องทุกท่าน อันนี้คือหญ้านาโน แต่อันนี้คือเบียร์นาโน นาโนกับนาโนก็คืออันเดียวกัน มันอัศจรรย์ เกิดได้ทั้งปี ทั้งที่เราไม่ได้ว่า เกิดได้จังใด ต้องไปถามว่ามันเกิดจังใด ข้อยใจ ลกไปลกมา ลกจนตาละอาย ค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
โอ้ นี่ก็คือความม่วนซื่นเนาะครับพี่น้อง พอคลายเครียดเนาะครับผม แก้เหงา แก้เซ็ง แก้เมื่อยเนาะครับผม ขอบคุณทุกแรงใจเด้อพี่น้อง จังใดก็ฝากกดซับสไครบ์น้องช่องยูทูบหนึ่งสุรชาติด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากตลกสาวดาวค้างฟ้านะครับผม ขอดสีเงินล้าน พระเอกแซงก็กำลังเอาหญ้าอยู่นะครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อครับผมพี่น้อง ชีวิตชาวนาสู้ต่อไปนะครับผม สู้ๆ ครับ สวัสดีครับผม